ฉันจะรอวัน high, yeah, I'm on my way. ฟ้ามันอาจจะใหญ่แต่ตัวของฉันไม่เกเรมองบนฟ้าแล้วบอกกับดวงดาวว่า wait อีกไม่นานเดี๋ยวฉันจะ shine แบบ gray ฉันจะรอวัน high ไม่มีใครเข้ามาขวางได้ ถึงจะล้มสักเท่าไรแต่ใจกูก็ยังไม่คิดจะท้าลองเดินบนเส้นทางนี้ฉันก็รู้ว่ามันไม่ง่าย แต่ฉันจะต้องไปไกลจนถึงวัน high ก่อนจะเริ่มต้นมันต้องเริ่มจากศูนย์เขาอาจจะหัวเราะแต่ฉันจะ to the moon จากห้องนอนเล็กๆกลับกลายเป็น dream space เสียงในหัวมันบอกว่า don't change เหงื่อที่ไหลรินมันเหมือนกับ diamond ทุกคืนที่ฉันฝันฉันกำลังไต่ขั้นฉันไม่รีบและฉันจะเดินไปให้สุดใจมัน ถ้าชีวิตคือเกมฉันขอเล่นให้มัน high หน่อยละกันนะ ทุกวันมัน test drive ต้องลองให้ฉันต้อง burn till right คืนนี้ไม่หลับไม่นอนฉัน keep the light เพราะฉันรู้ดีว่าวันนั้นมันคงจะไกล ฉันจะรอวัน high, yeah, I'm on my way. ฝันมันอาจจะใหญ่แต่ตัวของฉันไม่เกเรมองบนฟ้าแล้วบอกกับดวงดาวว่า wait อีกไม่นานเดี๋ยวฉันจะ shine แบบ gray ฉันจะรอวัน high ไม่มีใครเข้ามาขวางได้ ถึงจะล้มสักเท่าไรแต่ใจกูไปก็ไม่คิดที่ทางลองเดินบนเส้นทางนี้ฉันก็รู้ว่ามันไม่ง่าย แต่ฉันจะต้องไปไกลจนถึงวัน high. I'm on the move ฉันจะไม่มีวันหยุด ใจมันร้องกับไฟและฉันจะไปให้มันสุด Fake love ฉันมองเห็นตั้งแต่กระดุมหมุด ใครจริงใครปลอมมองตาฉันดูชัด เขาคิดว่าฉันบ้าและฉันไม่เชื่อและพร้อม fuck ในสิ่งที่เห็นมันน่าเป็นภาพที่มันบักแต่วันนี้ฉันเดินไปให้เห็นให้มันชัดว่าฉันไม่รอ miracle จะสร้างมันไว้เป็นทางลาในคืนที่มืดมิดฉันยังมองเห็นดวงไฟ ในใจฉันยังคงไม่ได้เพราะฉันมีไฟ แม้จะล้มฉันแค่ลุกขึ้นมาใหม่ เพราะฉันรู้ดีว่ามันจะ someday I'll fly ฉันจะรอวัน high, yeah, I'm on my way. ฝันมันอาจจะใหญ่แต่ตัวของฉันไม่เกเรมองบนฟ้าแล้วบอกกับดวงดาวว่า wait อีกไม่นานเดี๋ยวฉันจะ shine แบบ gray ฉันจะรอวัน high ไม่มีใครเข้ามาขวางได้ ถึงจะล้มสักเท่าไรแต่ใจกูก็ยังไม่คิดจะท้าลองเดินบนเส้นทางนี้ฉันก็รู้ว่ามันไม่ง่าย แต่ฉันจะต้องไปไกลจนถึงวัน high Yeah, จากอยู่ข้างใต้จนไปสู่ข้างบน ปั่นจากฝุ่นไปสู่ฝันและไม่มีวันจน โลกจะได้เห็นฉันในวันที่ฉัน high. I'ma rise, I'ma rise till I touch the sky. ฉันจะรอวัน high, yeah, I'm on my way. ฝันมันอาจจะใหญ่แต่ตัวของฉันไม่เกเรมองบนฟ้าแล้วบอกกับดวงดาวว่า wait อีกไม่นานเดี๋ยวฉันจะ shine แบบ gray ฉันจะรอวัน high ไม่มีใครเข้ามาขวางได้ ถึงจะล้มสักเท่าไรแต่ใจกูก็ยังไม่คิดจะท้าลองเดินบนเส้นทางนี้ฉันก็รู้ว่ามันไม่ง่าย แต่ฉันจะต้องไปไกลจนถึงวัน high.